Deal damage to opponents with the Snowball Launcher เพื่อนๆจะต้องใช้ปืนยิงระเบิดหิมะทำ damage ใส่ศัตรูจำนวน 50 หน่วย ทรายคิดว่าน่าจะหาได้จากการเปิดกล่องทองด้วยนะคะ แต่ถ้าง่ายหน่อยนะคะ สามารถเปิดได้จากกล่องแบบนี้นะคะ เป็นกล่องของขวัญนะคะ ปาที่พื้นแล้วก็ดูข้างในค่ะนี่นะคะทรายโชคดีมาก ตาเดียวเจอเลยเพื่อนๆก็เก็บปืนอันนี้แล้วก็ไปทำ damage ใส่ศัตรู ได้ปืนแล้วก็ไปไล่หาศัตรูกันเลยค่ะทรายไม่ได้ไป test นะคะว่าการไปยิงหมูหมากาไก่เนี่ยมันขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเพื่อนๆยิงคนโดนทีเดียวเนี่ยก็ผ่าน quest แล้วนะคะ ตาที่ทรายมาทำคลิปนี้นะคะทรายบินไปลงที่ Vault นะคะ เพราะว่าที่ Vault เนี่ยมันจะมี Rift to Go ด้วย แล้วทรายก็เห็นตรงแถวๆเนี้ยมันมีคนอยู่ใช่ไหมคะ ก็เลยกะว่าลงมาเก็บของก่อนแล้วค่อยไปตามยิงเขา แต่ทีนี้เหมือนกับว่าเขาก็เห็นทรายแหละค่ะ เขาก็เลยมาค่ะ ทรายไม่เน้นบวกอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าจะเน้นมาทำ quest ขอแค่ยิงเข้าโดนน่าจะแบบทีสองทีแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ตาแรกไม่โดนนะคะ ลูกแรกไม่โดน ลูกที่2โดนทีเดียวค่ะ แล้วก็จะเห็นได้ว่า quest มันขึ้นว่าผ่านแล้ว แสดงว่าทีเดียวสบายๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอปืนระเบิดแต่ว่ายังไม่เจอศัตรูนะคะ เราก็ไปเจอพวกสัตว์ก่อนนะคะ ลอง test กับการยิงสัตว์ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ายิงกับสัตว์แล้วผ่านเนี่ย ก็จะได้ไม่ต้องไปบวกกับคนนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้โดยการ donate มายัง QR Code นี้นะคะ จะเป็น True Money หรือว่า Prompt Pay ก็ได้ค่ะทรายไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ